อำเภอหว้านใหญ่ขานรับนโยบาย ร่วมเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด NO Drugs No Dealer ผนึกกำลัง ชุมชนปลอดยาเสพติด ปัญหายาเสพติดไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันแทรกซึมเข้าสู่ทุกชุมชน ทำลายครอบครัว ทำลายอนาคตของลูกหลาน และฉุดรั้งศักยภาพของประเทศ การปราบปรามเพียงอย่างเดียวไม่พอ ถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายต้องผนึกกำลังลุกขึ้นมาต่อสู้ ร่วมกันเปลี่ยนชุมชนของเราให้เป็นพื้นที่ปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน รัฐบาลประกาศนโยบาย NO Drugs No Dealer อย่างชัดเจน No Drugs ไม่มียาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้านหรือชุมชน No Dealers ไม่มีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่แม้แต่คนเดียว โดยมีเป้าหมายเร่งด่วนคือ ภายใน 3 เดือนนี้ หมู่บ้านหรือชุมชนที่มีปัญหายาเสพติดต้องเร่งแก้ไขทันที ภายใต้การอำนวยการของว่าที่ ร.ต.เอกวัฒนา คงคาน้อย นายอำเภอหว้านใหญ่ พร้อมขับเคลื่อนร่วมกับตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง ผู้นำท้องถิ่น และภาคประชาชน ใช้พลังของหมู่บ้านเข้มแข็ง ป้องกัน ปราบปราม บำบัด และฟื้นฟูอย่างเป็นระบบ หัวใจสำคัญคือ ผู้เสพคือผู้ป่วย ต้องได้รับการดูแลและบำบัดอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ถูกตีตรา พร้อมสร้างโอกาสคืนคนดีสู่สังคม ส่วนผู้ค้าและผู้เกี่ยวข้องกับเครือข่ายต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด ไม่ละเว้นเด็ดขาด ร่วมพลังตรวจคัดกรองเอ็กซเรย์พื้นที่ จัดตั้งซิล Stop Safe ใช้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ขับเคลื่อนป้องกันในระดับรากหญ้า พร้อมใช้พลังศรัทธาจากสถาบันทางศาสนา พลังจิตอาสา และพลังประชาชน ช่วยกันเป็นด่านหน้า ปกป้องลูกหลานไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดอีกต่อไป นี่ไม่ใช่ภารกิจของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่นี่คือภารกิจของเราทุกคน มาเถอะ เราจะไม่ยอมให้ยาเสพติดทำลายอนาคตของบ้านเราอีกแม้แต่นาทีเดียว ชุมชนของเราต้องไม่มีผู้ค้า ไม่มีผู้เสพ เราจะลุกขึ้นสู้ และเราจะชนะ